ดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามแม่ดวงแบบด่วนๆพี่น้องเพอเมื่อคืนนี้แม่ดวงเพิ่นได้เสียงพี่น้องได้ เสียงขอเลขพี่น้องแล้วภูมิเจ้าที่มากระซิบบอกเบิดคืนพี่น้องเลขสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาให้ตัวใดพี่น้องคนผู้เก่าเด้อพี่น้องผู้เก่าที่มาบอก ที่มาบอกสี่ห้าสี่ห้าใส่แว่นตาลงจังเท่ไหมจ๊ะ
แม่ อ่า
มื้อนี้มาตามอันแม่ดวงพอยังเพราะว่าเพิ่นว่าสิเสียงเมื่อคืนนี่มันมาจ๊ะฝันดีบ่แม่
อ่า ฝันดี สิหมดคืนเลย
ไม่บอกว่าตาบอกว่าตาลงทุนแท้จ้ะ
ตะเกากะว่าแม่นคักอยู่ล่ะแต่มันก็บ่มีหากเนาะลูกกะยาสานั่นเถาะอัน
จ้ะ
มาสิหมดคืนสี่หกสี่หกก็หมดคืน
อืม ตัวเดียวหางเดียวเลยติแม่
บ่เคยได้ แม่นได้เท่านั้นบ่เคยได้เรียกหลายตัวเที่ย
อ๋อพี่น้องฟังเด้อพี่น้อง
ได้เท่านั้น
บ่ได้บอกวนบอกลางนะแม่บ่บอกวนบอกลางอืม
เลขแม่บ่มี บ่ บ่ได้บอกบุญบอกลางแต่ว่ากะกลับน้ำแน่ล่ะมันบ่มีหากเนาะ
จ้าจ้า แม่นแม่นจ้ะ อันคนผู้เก่าแม่ฮะ
บักลาแล้ว
อืมบักลาผู้เก่าอืม
ขายาวเฮานี่แล้วบักดำเฮาเนี่ย
โอ้แม่เพิ่นอัน อันเอาดอกวงดอกไม้ขึ้นไปแล้วก็
อืม เสียงต่อ
เชียง
เออเสียง
อืมเพิ่นก็มาปกติคือมาปกปกติคนมาบอกก็บ่บอกแบบนี้แม่นบ่จ๊ะ
เออมาบอกจังซี่สุเทีย อันแบบว่า คันบ่ซิมกับห้อง
อืมจ้ะจ้ะ
แต่ว่าบัดนี้ก็ซิมคือยังเงินแปดเจ็ดไหม
อืมๆจ้ะจ้ะ
มาซิมแม่มันขึ้นแปดเจ็ดแปดเจ็ดแม่ถือกลางก็บนนั่นนะ
อ๋อ ลองฟังเด้อพี่น้องแม่เพิ่นก็เสียงแล้วแล้วมื้อมื้ออื่นหนูสิไปตามอีกเด้อจ้ะเด้อ
เออมื้ออื่นไปอีกห้ามหาเราเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็บ่เคยเปลี่ยนจักเที่ยดอก
มื้ออื่นจ้ามื้ออื่นหนูไปแต่เช้า แม่นแม่นเลขเลขแม่คือมี
งวดสี่ห้าก็บ่เปลี่ยนจะยุ่งสี่ล่ะ
จ้า
ก็ตัวเดียวตัวเก่าคือเก่า
สรุปแล้วเลขแม่ก็คือ
สี่หก
สี่หกแล้วก็ที่ผ่านมาคือแปดเจ็ดแปดแปดเลขสามคู่ด้วยเนาะ
อืม
เด้อพี่น้องเอ้ยแม่ดวงเพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี ถูก
โอ้ยอยากให้ถือคักคือหยังนี่อยากให้เพิ่นถือเพิ่นถือคันบ่ถือก็จักเฮาสิมาลงช่องให้หยังเนาะเหลียตูนเขาเจ้าแหม่
แมนแมนเขาเจ้าก็เอาใส่เงินซื้อนะแม่เนาะแม่นใบไม้แม่จ้ะ
เอ อสว่าเฮาสิหาได้บาทหนึ่งสองบาทเนาะ
แมนแมนฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อซื้อได้ก็ซื้อเอาเลยจ้ะ
ซื้อก็เออซื้ออย่าซื้อหลวงซื้อหลายถอดแต่ว่าเว้าเรียงซิมนี่ก็นั่นอยู่ดอกขึ้นคือสุงวดแม่นบ่ แต่ว่างวดนี้จักสิจังไดเฮาก็เบิ่งไปเนาะ
อืมมาซิมเบิดคืนเลยติแม่
หามันเป็นหยังบุญ เออ
ป้า
ขับค่ายขับค่าคือเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่เด้เออ
จ้าจ้า สี่หกสี่หกติแม่เออพี่น้องเอ้ย
เออ แม่สิลงทุนอยู่ดอกงวดนี้
ว่าแล้วคนคิงกับลูกพี่น้องว่าก็ว่า
เออ มาบอกสี่หกสี่หกอยู่พ่อใหญ่ถามแม่บ่บ่กล้าบอกย่านพ่อใหญ่ซื้อหลาย
จ้าเออ
เพิ่นก็เพิ่นก็ถาคือกันแม่แล้วย่านเราซื้อหลายก็เลย
จ้าจ้า คือคือถ้าถ้าแม่บ่ฟันก็พ่อฟันเนี่ยมื้อนี้เนาะแม่เนาะเนาะ
เออไปถามเพิ่นเพิ่นมาถามเพิ่นฝันว่ายายโอ้ยบ่ฝันล่ะเฮาก็บ่ได้ฝันเนาะ
จ้า
แม่นซิมแม่บ่ได้ฝันดิ
แม่นแม่นอันนี้
คล้ายๆเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่
ได้ยินได้ยินในหูด้วยเนาะ
เออ
ได้ยินว่าสี่หกสิเบิดคืนเลยติแม่
เออ
ป้าพี่น้องบอกไปตาจากซื้อแท้
เสียงแล้วก็อันก็นอนก็คล้ายๆว่าเครื่องหลับเครื่องตื่นคือยังเฮาบ่หลับกับพ้องนั้น
จ้าจ้า
ก็สี่หกสี่หกอยู่หมดคืน ยังว่าเลขแม่มันบ่เคยหลาย
แม่ไปลงทุนไปลงทุนเอกชนไปเนี่ยจ้ะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกแม่
ต้องห่วงเลยบอกพอได้ยินปุ๊บพอได้ยินปุ๊บก็จัดเลยแม่นบ่แม่
อ่า อ่าอาจัดน้ำกันล่ะกับพ่อเฮาหั่น
จ้ะเออเอาขอบคุณแม่ดวงหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ
อ่า
เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ดวงนะคะ
สา ธุเฮงๆปังๆเด้
สี่หกสี่หกอยู่พี่น้องเอ้ย
อเอฟซี เออ
อากาศหนาวนะแม่คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวเนาะหนาๆแน่จ้ะ
แตะเก่าก็ว่าเออ พี่เด้ เพิ่นน่ะฮอดนุ่งบ่ถือทางตัวเย็น
อืมแม่เพิ่นก็ไปลงทุนแม่บอกได้ว่าตัวเท่าใดแม่ลงทุนตัวนี้
นุ่งแต่มื้อคืน บ่เกินร้อย
เออบางเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายแม่จ้ะ
ร้อยคูณร้อยแม่เธอนั่นน่ะเออ
เพราะว่าอัน
บ่ซื้อหลายแต่ว่าซื้อหลายเจ้ามันก็เป็นพันกว่าคือเก่าล่ะแม่น่ะ
อืมจ้ะ อืมฟังเอาเด้อแม่ เอฟ
อ่า
ซี เอ้ย อ่าก็ขอบคุณแม่ดวงหลายๆที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ดวงเด้อจ้ะ
คันเครื่องคาแม่เธอก็สิบ่ซื้อหลาย
มันสิเครื่องข่าวแม่เลขดังบ่จ้ะ
ก็บ่ฮู้แล้วหมอจักแล้วล่ะ
อืม ก็สิมีวงซื้ออยู่ดอกจ้ะ
ก็บ่ทันได้ยินแล้วเนาะ
จ้าจ้ะ
ก็บ่ทันได้ยิน
อ่าเพราะว่าสี่หกแม่ดวงก็เพิ่งบอกได้แต่เนาะ
เออก็เฮาตะเว้าแหมเฮาตะเว้านี่เฮาตะเสียงขึ้นก็เลยเฮาตะเว้า
เอา จ้ะ เดี๋ยวแม่ดาสิขัดลอกให้เบิ่งเด้อจ้ะเอา
เอ้ สิไปอั่นสิไปอั่นเบิ่งห้องอั่นพ่อใหญ่บัน
อ๋อว่าเพิ่นมีอันบ่บ่จ้ะเนาะอืมจ้ะ
เออ คันเพิ่นเครื่องค่าแม่สิบ่เอา
จ้ะไปพามไปแม่ได้บ่สิบ่ทันเพิ่น
ไปซื้อน้ำมีเอกันเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
ซื้อน้ำเอก่อน
ดีมาพ่อแม่เพิ่นข้างทางผู้ดีพี่น้องเอ้ยพอเจอกันก็สิไปหาแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ปั่นจักรยานมาผู้ดีสรุปแล้วพี่น้องมีคนมาก็สีมหูเพิ่นสี่หกสี่หกเด้อพี่น้องเด้อในแมงดาก็สิคัดลอกลงให้เบิ่ง
เก่านั่นล่ะ บักหลาเฮาล่ะบัก คำบักคุณเฮานั่นล่ะ
จ้าคนผู้เก่าภูมิเจ้าที่ผู้เก่าพี่น้องนี่ไปแรกผู้ใดแม่เพิ่นก็ปั่นจักรยานแบบนี้พี่น้องนี่
สิไปอันซื้อน้ำมีนั่งเอก่อน
เนี่ยเพิ่นก็ปั่นแม่ดาก็สิไปหาเพิ่นอยู่บ้านแม่จ้ะเรียกว่าพ่อเพิ่นข้างทางผู้ดี เนี่ยแม่เพิ่นก็สิปั่นจักรยานแบบนี้สรุปแล้วเด้อพี่น้องเลขของแม่ดวงเดี๋ยวมื้ออื่นแมงดามื้อเลขออกแมงดาสิตามให้อีกพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าสี่หกสี่หกพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นก็มีแค่สามคู่มีแปดเจ็ด แล้วก็มีแปดแปดพี่น้องแล้วก็มีสี่หกเด้อพี่น้องเด้อ สรุปเลขแม่ดวงนะคะแม่ดวงเมื่อคืนนี้พี่น้องอันนี้ตัวเลขเก่าเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเก่าของแม่ดวงแปดเจ็ดแปดแปดพี่น้องที่ว่าแม่งดาไปถ่าย คลิปแรกพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้พี่น้องแม่เพิ่นเสียงพี่น้องแม่แม่เพิ่นเอาขันหาขึ้นไปเสียงพี่น้อง มีเด็กน้อยภูมิเจ้าที่มาบอก มาบอกสี่หกพี่น้องภูมิเจ้าที่เพิ่นได้อพี่น้องเด้อภูมิเจ้าที่เพิ่นบอกสี่หก ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องส่วนสี่เก้าแม่องดากันให้พี่น้องพอยังเพราะว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ เลขของแม่ดวงสรุปแล้วมีอยู่สามคู่เด้อจ้ะเด้อเลขของที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดเจ็ดแปดแปดพี่น้องแต่ว่าเลขที่แม่ดวงเพิ่น ที่มีภูมิเจ้าที่มากระซิบบอกพี่น้อง สี่หกตัวเดียวหางเดียวพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้อง เดี๋ยวมือวันเลขออกพี่น้องมือเลขออกแมงดาสิไปตามเพิ่นอีกตอนเช้ามือเลขออก ของแม่ดวงเพิ่นก็มีซ้ำนี่พี่น้องเมื่อคืนนี่ บอกกระซิบเบิดคืนพี่น้องอันนี้บ่แม่นเลขความฝันเด้อพี่น้องเป็นเลขกระซิบได้ยินเสียงภูมิเจ้าที่มาบอกสี่หกสี่หกพี่น้องแต่บ่ได้บอกบนบอกล่างเด้อจ้ะเด้อ เอาขอบคุณแม่ดวงหลายๆที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ดวงนะคะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง พากันตากแดดหนาวพี่น้องเอ้ย ของปลูกไหมจ้ะ อากาศมันหนาวต้องได้พักกันนั่งพิงแดดมาจ้ะ นี่เด้อจ้ะของปลูกกันเลย ผักตำลิงเห็นบ่จ้ะแม่แม่ เอฟ ซี ผักตำลิง เก็บเอาไปลวกจ้ะเนี่ย ไปลวกกินจ้ะ ลวกใส่มาม่าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เอาไปลวกใส่มาม่าก็ได้จ้ะ นี่จ้ะอยู่ต่างจังหวัดโชคดีตรงนี้แหละจ้ะบางทีเราก็บ่ต้องซื้อผักมาจ้ะผักบางอย่างเราก็เก็บเอาตามรั้วตามหยังได้จ้ะ เด้อไปน้อง มันดาก็ได้แล้ว สิเอาไปลวกจ้ะผักคะพี่น้องชะอมนะชะอมก็เต็มอยู่จ้ะเนี่ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามาผิงไฟ เพราะอากาศมันหนาวจ้ะ ลมแห้งแห้งไหมจ้ะ ยังได้เก็บได้หน่อยหนึ่งแล้วจ้ะจะเดี๋ยวไปรวมกัน กับผักหมักบวบบางอย่างจ้ะพอได้ลวกกินนะจ้ะเนาะ กินผักแม่งนาเน้นกินผักเด้อช่วงนี้พี่น้อง ตั้งแต่แม่งนาปวดแข้งปวดขามาจ้ะก็ส่วนมากจะอาหารหลักๆก็คือเป็นพวกลวกผัก แจ่วปลาแดกแบบนี้จ้ะ ว่ากินแบบกินเนื้อสัตว์เนื้อหยังแมวดาก็บอกบ่ได้กินแม่จ้ะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเฮาเป็นโรคแบบนี้ก็กินกินอยู่จ้ะแต่ว่ากินน้อยแต่ส่วนมากจะเน้นผักหลายกว่าจ้ะ ผักนี่จะมาอันดับหนึ่งผักปลาแมวดาจะกินทั้งผักทั้งปลาแบบนี้